มื้อนี้ครับ มื้อนี้สิพาทีมงานมาแก่กวดคือเก่าครับ หม่องเก่าครับ หม่องเก่าที่เฮาเคยมาแก่รอบก่อนนี่แหละครับ ก็คือมาแก่กวดอยู่ห้วยกระจีนนะครับ มาฮอดก็ดำเนินการเลยครับ แบ่งกันแก่กวดลงไปข้างล่าง ผู้ละก้อนสองก้อนจั่งซี้แหละครับ ทางลงคือเก่าครับ ก็สีสั้นๆ แหน่จักหน่อยนะครับ เวลาย่างเวลาแบกก็ต้องระมัดระวังจักหน่อยนะครับ เพราะมันสั้นนะครับ มารอบนี้นะครับ น้ำแห้งเกือบหมดแล้วครับ เห็นบ่ครับ คราวเดียวบกหมดเลยนะครับน้ำ เอา เรือก็จมน้ำ มีอยู่ลำเดียวครับ เพราะว่ามันเดินสัญจรบ่ได้แล้วครับ ตอนนี้เรือนะครับ ก็ต้องใช้วิธีการสิแบก หรือสิใส่เรือไปนะครับ เอาน้ำออกแล้วก็ใส่เรือไปจั่งซี้ครับ มันจั่งลดพลังงานลงจักหน่อยนะครับ สุกเอาครับตอนรอบนี้ เพราะว่าน้ำบกแห้งนะครับ ค่อยๆ สุกไปเรื่อยๆ นะครับ ตามลำห้วยกระจีนนี่แหละครับ นี่ยังบ่ทันฮอดเดือนเมษานะครับ นี่น้ำยังแห้งเบิดปานนี้นะครับ นี่ถ้าฮอดเมษานี่คือเรียบร้อยนะครับ บ่เหลือน้ำดอก ทางไปก็สิลำบากจักหน่อยหนึ่งครับ เพราะมีอันต้นไม้น้อยๆ ขวางทางไว้หลายนะครับ มารอบนี้นะครับ มารอบนี้สิบ่เฮ็ดคือเก่าครับ เพราะว่ารอบที่แล้วเฮาบ่ได้กัดไว้นะครับ บ่ได้กัดบ่ได้ขวางไว้ แต่ว่ามารอบนี้เฮาก็ต้องทำการกัดขวางไว้จั่งซี้นะครับ เพื่อบ่ให้ปลามันหนีออกไปทางอื่นนะครับ ส่วนอีกทีมงานหนึ่งก็ทำหน้าที่คือต่ออวนต่อกวดนะครับ มาซอยกันเย็บผู้ละเล็กผู้ละน้อยนะครับ เพราะว่าอวนนะเฮาแยกออกมานะครับ เฮาต้องใช้วิธีการเอามาต่อกันแล้วเราค่อยเอาไปลากนะครับ นี่แหละครับ วิธีการทำมาหากินของเฮานะครับ ยามว่างๆ ก็พากันนัดแนะกันนะครับ ลงมาแก่กวดลากอวนนี่แหละครับ พอได้แบ่งพอได้สู่กันกินนะครับ
เสียความรู้สึก ได้ยังโง่มากเลย ที่แล้วเอาหอยเนี่ย
เมื่อเย็บเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เอากวดลงน้ำนะครับ เพื่อที่จะทำการลากอวนลากกวดต่อไปนะครับ กวดนี่ถ้ามาต่อกันแล้วนี่สิยกยากแน่นะครับ จะต้องซอยกันถือซอยกันหามจั่งซี้นะครับ เมื่อถึงที่หมายแล้ว ก็ดำเนินการเอาลงครับที่นี่ เพื่อที่จะทำการ ลากซอยกันนะครับ มาบ่หลายคนครับก็แบ่งหน้าที่คนละเล็กคนละน้อยนะครับ
ขึ้นจังไดมาที่นี่
เพื่อที่จะทำการ
ขึ้นวังเรือบ่
ลากอวนนะครับ ลากกวดนี่แหละครับ
โอ้จะได้เอา
การลากอวนหรือแก้กวดโดยใส่คนนี่ก็ ลากเอาหัวจดหางสินะครับ เมื่อจดแล้วเขาก็ลากกันขึ้นนะครับค่อยๆดึงขึ้นแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะบ่ให้ปลามันหลุดออกจาก อวนของเรา รอบนี้หมานเติมครับ พอดีมีตัวใหญ่เข้ามาติดนะครับนี่
มันหลายเทื่อละบ่
ขนาดปลานี่ยังปลาที่ไปคุบเอามือแล้วมันไปคุบได้คนว่า
ในน้ำเนาะ
ขนาดอยู่ในโขงเอาอันใดอยู่
คู่ในหนาว
เอาน้ำมาบัด
ตา
ปลอดภัยปลอด
ปลากันนะปู โย่ความคุณอยากเหมือนยังพูดแล้วก็อยากปากไว้
เดี๋ยวถ้าอันนี้ก่อน
แล้วกันเลยใส่กันดีกว่า
โอ้ย
ใส่กันอยู่แล้วเว้ย
อันนี้
แล้วมีอันเดียว ไปคอกมันไว้อยู่ตาราง ไปวางเหงาเชือกกระสอบไปอีก
ไฟฟ้าพระยอดจะเอาเลย
จับแกมันคือมันคือขาเห่า
นี่คนหลังเอาอีกจานนี่
อันนี้แค่มือพระ
ผ่านไปรอบแรกนะครับ เราก็พากันเฮ็ดรอบสองรอบสามนะครับ เพื่อที่จะให้ ได้หลายๆนะครับ แบ่งกันเพื่อที่จะได้พอได้ไปสู่ครอบครัวกันกินนะครับนี่ ก็แต่ละรอบแต่ละรอบก็ถือว่าได้บ่หลายดอกครับทีละเล็กทีละน้อยนะครับ สะสมกันไปนะครับ เพราะว่าเครื่องมือที่เฮาทำมาหากินเนี่ยเป็นแบบใส่มืออย่างเดียวนะครับ มันก็บ่คือได้หลายคือเขานะครับ อีกอย่างหนึ่ง น้ำขอบมันก็หกน้ำแน่นะครับ ต้นไม้น้อยๆมันก็หลายนะครับ ปลามันส่วนมากมันสิไปซ่อนอยู่น้ำขอบเนี่ยนะครับ เฮาบ่สามารถที่จะดันมันออกมาทางนอกได้หลายนะครับ เอาซ้ำพ่อได้กินนี่แหละครับซ้ำพ่อได้กินนะครับซ้ำพ่อได้ปันกันกินนะครับ นี่แหละครับ วิธีนะครับ วิธีการเอาขึ้นเอาลงของอัน ขวดนะครับ หรืออวนเนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ แต่ละรอบแต่ละรอบ
ที่ข้างหลัง ข้างหลัง
เนี่ย
เอาข้างหลังมันสี
เว้ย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 
โอ้ยไม่เนี่ยสิปักหลัง ยับอยู่ เนี่ยปักหลัง เดี๋ยวหนูสิ
ถึงว่าเลยที่
มันสิบ่ได้
มันสั้นมันสั้นน้ำแน่คือว่าแหละ
ต้องห้องเห็น
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เขา ที่มันที่ดีกว่ามั้ย
โอ้ยไปสิทีแล้วมันพังสั่นเนาะ ลงน้ำหมดเลย
อืม
อุ้ย ไอ้ตัวเห็นบึ้นโดดได้กว่านะ
เรื่องนี้แล้ว
บ่เข้า
เขา
อุ้ย ก็ปวดที่แหลกบึ้นลง
หลีอยู่น้ำหินนั่นแหละ
พูดยังคุงนะ ปลากดนะ
อ้าว ปักมือนะ เอากระตามอ่ะ เนี่ย นี่ไหน
อ้วนนี่
บอกเขาแกว่างไม่ได้มั้ย
เอากระตัด
แกว่างเลย
แกเบิ่ละเด้เขากัดไว้เขาแก
บ่ไหว
เอากระตาเนาะ
เอาไง ว้าจิมือ
ปักบ่
โอ้ยพ่อ
รอบนี้ก็ถือว่าได้บ่หลายปานใดครับ ได้ทีละครึ่งตานี่แหละครับ แต่ละรอบแต่ละรอบ พอได้กินอยู่นะครับเนาะตอนนี้ เบิ่งเอาครับ
ของเขาเว้ยปันกันกินแดกกันใส่แน่แล้วเว้ย
ที่นี่เป็นเจ้าของบ่
เรื่องเดียวไร
เขากัดแบบนี้เขาก็สิมือแล้วสิว่าใส่ตะลุมหมดแล้วคือว่า
ปลาหยังปักจานนี้
อันยอน
ไปย้อนอีกแล้วบ่
นะ โอ้เกิดประมาณนี้
ใช่ไหม
ตียงอีก
ตามมันจะขาบ่
ลูกเรือมา
บางรอบที่เฮาย้ายอวนนะครับ หรือย้ายกวดนี่ เฮาก็ใช้วิธีการลากยาวๆจังซี่เลยนะครับนี่ เพราะว่าระยะในการแก่หม่องใดใกล้ๆนะครับเฮาบ่ต้องใส่เรือนะครับนี่ เฮาก็ลากอวนไปหาจุดที่เฮาจะลากได้เลยนะครับ แบบตัวนี้คือกันครับรอบนี้ เฮาก็ใช้วิธีง่ายๆครับ ลากอวนเข้าไปหาจุดที่เฮาสิลากสิแก่ได้เลยนะครับนี่ หลังจากที่เฮาแก้กวดรอบสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็ทำการแยกกวดแล้วก็ม้วนกวดเพื่อที่จะทำการเก็บต่อไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มค่ำแล้วนะครับนี่ ก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะแบ่งสู่กันกินซ้ำนี้นะครับนี่ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับมื้อนี้ นำเรือนะครับแก้กวดเดินทางกลับครับ เป็นยังไงทั้งพูน <laughs> รอบที่แล้วนี่น้ำหลายนะครับนี่สามารถพายเรือไปได้ รอบนี้ ไปบ่ได้เลยครับเรือต้องได้ใช้การซุกเอา เดินทางกลับครับ ถือว่ามื้อนี้ก็พอได้ต้มเนาะครับเนาะ ถามไปเบิ้งนะครับถามไปเบิ้งว่า ผลงานเฮาสิได้หลายปานใดนะครับ ตอนนี้ขนสัมภาระเดินทางกลับก่อน หัวหน้าเพิ่นก็เมื่อยนะครับมื้อนี้เมื่อยหัวหน้าเพิ่นเมื่อย เบิ่งสภาพก็ฮู้นะครับลากอวนมานะครับลากกวดมา
กูก็บ่ไปแล้วหนามันแห้งบก
มาเบิ่งผลงานครับ ผลงานในการแก้กวดรอบนี้ อันนี้นี่คือออเดิร์ฟนะครับนี่ออเดิร์ฟ มาเบิ่งของจริงครับของจริงอยู่นี่
นี่ผ้าดีหน่อย นี่ผ้า
นี่ของจริงอยู่นี่ครับของจริงอยู่นี่ อุ้ยฝุ่น มาเบิ่งปลาขาวหรือปลาขาว ย่างสดๆเลยครับนี่
2 กิโล 2 3 ประมาณ
สองตัวเลยครับใส่อีกตัวหนึ่งเด้
สั่งหมด
นี่อีกตัวหนึ่งครับ
สิ่งตั้งแต่สั่ง
นี่
ตัวหน่อยกว่าได้10ก้อนเนาะ
โอ้ หมานเติบอยู่นะครับ รอบนี้หมานเติบอยู่ มาเบิ่งนะครับว่าสิได้เป็นตัวละกี่กิโล
หัวแล้วเอาบ่ทำก็ได้อะ
พอได้แบ่งกันครับ พอได้แบ่งพูดกัน พอได้กินครับ พอได้กินแลงครับ กินเช้านำเด้อครับเด้อ <laughs> เอา พ้อกันใหม่เด้อครับ คลิปหน้า บ๊ายบาย ส่ำนี้ละ